สวัสดีครับ ช่วงนี้เรื่องทองคำกำลังเป็นกระแสรายวันทั่วโลก เพราะราคาวิ่งขึ้นไม่หยุด จนหลายๆคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมกับเริ่มสงสัยเรื่องราวของทองคำและดอลลาร์มันเกี่ยวกันยังไง วันนี้ VisionX เลยขอย้อนเวลาพูดถึงเรื่องนี้ที่เราคงไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาเหตุการณ์ตอนนั้น และอยากเข้าใจที่มาที่ไปของเรื่องดอลลาร์กับทองคำ งั้นเราไปเริ่มกันเลย คุณรู้ไหมว่าวันที่ 15 สิงหาคม 1971 เป็นวันที่อเมริกาทำอะไรบางอย่างที่โหดมาก จนบางคนเรียกว่าการโกงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเงินโลก วันนั้นประธานาธิบดีนิกสันออกโทรทัศน์ ในคืนวันอาทิตย์ที่ควรจะสบายๆ แล้วประกาศข่าวที่ทำให้ทั้งโลกตกตะลึง เขาบอกว่า อเมริกาจะไม่แลกดอลลาร์เป็นทองคำให้แล้ว ฟังดูธรรมดาไหม ไม่ธรรมดาเลยครับ นี่มันเหมือนคุณไปภัตตาคารบอกว่าเดี๋ยวจ่ายทีหลัง กินมา 50 มื้อ แล้ววันหนึ่งเจ้าของร้านมาเก็บตังค์คุณก็บอกว่าเปล่าผมไม่จ่ายแล้ว ขอเปลี่ยนกติกา และที่สำคัญ ร้านนั้นก็ทำอะไรคุณไม่ได้ วันนี้ผมจะพาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นทำไมนิกสันถึงทำแบบนี้ และที่สำคัญที่สุดทำไมประเทศอื่นต้องยอม มาย้อนกลับไปปี 1944 กันก่อน ตอนนั้นสงครามโลกครั้งที่สองใกล้จะจบแล้ว ยุโรปพังยับ เศรษฐกิจทั่วโลกเละเทะ ผู้นำจากประเทศต่างๆ เลยมาประชุมกันที่เมืองเล็กๆ ในรัฐนิวแฮมป์เชียร์ชื่อว่า Bretton Woods พวกเขาตั้งคำถามว่า หลังสงครามจะให้โลกใช้ระบบเงินแบบไหนดี ก่อนสงครามทุกประเทศผูกเงินกับทองคำ แต่มันทำให้เกิด Great Depression ในยุค 1930 ระบบมันไม่ยืดหยุ่น เศรษฐกิจติดลบ แล้วพวกเขาก็เจอไอเดียอัจฉริยะ หรือเปล่านะ พวกเขาตกลงกันว่า 1. ดอลลาร์สหรัฐจะผูกกับทองคำในอัตรา 35 ดอลลาร์ต่อทองคำ1ออนซ์ 2. เงินสกุลอื่น ๆ ทั้งหมดจะผูกกับดอลลาร์ 3. ถ้าใครมีดอลลาร์สามารถเอาไปแลกเป็นทองคำจากอเมริกาได้เสมอ ดูดีใช่ไหมครับ ทุกประเทศตกลง เพราะตอนนั้นอเมริกามีทองคำมากกว่า 20 ล้านตัน เก็บไว้ในคลังใต้ดิน เท่ากับว่า ครึ่งหนึ่งของทองคำโลกอยู่ในมืออเมริกา อเมริกาบอกว่า ไว้ใจผมได้ ผมมีทองคำเยอะ พอรับรองทุกดอลลาร์ได้ และทุกคนก็เชื่อ ช่วงแรก ๆ หลังสงครามระบบนี้ใช้ได้ดีมาก อเมริกาช่วยยุโรปฟื้นฟู ผ่าน Marshall Plan ส่งดอลลาร์ไปเต็มไปหมด ดอลลาร์กลายเป็นเงินที่ทุกคนต้องการ คุณอยากซื้อน้ำมัน ใช้ดอลลาร์ คุณอยากนำเข้าสินค้า ใช้ดอลลาร์ คุณอยากเก็บเงินสำรอง เก็บดอลลาร์ ดอลลาร์กลายเป็นพระเจ้าแห่งเงินตรา แต่มีปัญหาอะไรไหม มีครับ และมันร้ายแรงมาก เข้าสู่ช่วงปี 1960 อเมริกาเริ่มมีปัญหา ปัญหาที่ 1 สงครามเวียดนาม อเมริกาเข้าไปสู้รบในเวียดนาม เผาเงินวันละหลายร้อยล้านดอลลาร์ ยิงขีปนาวุธนัดหนึ่ง แพงกว่ารถ BMW เงินไม่พอ ทำยังไง ก็พิมพ์เพิ่มสิครับ ปัญหาที่ 2 ขาดดุลการค้า ยุโรปและญี่ปุ่น ฟื้นตัวแล้ว เริ่มผลิตสินค้าได้ดี รถเยอรมัน รถญี่ปุ่น อิเล็กทรอนิกส์ญี่ปุ่น เริ่มขายดีในอเมริกา อเมริกานำเข้ามากกว่าส่งออก เงินดอลลาร์ไหลออกไปนอกประเทศเยอะมาก ปัญหาที่ 3 คนเริ่มสงสัย ตอนแรกนะครับ อเมริกามีทองคำ 20,000 ตัน แต่พอถึงปี 1960 เหลือ 16,000 ตัน ปี 1965 เหลือ 13,000 ตัน ปี 1970 เหลือแค่ 9,000 กว่าตัน แต่ดอลลาร์ที่อเมริกาพิมพ์ออกมา ไม่ได้ลดลงนะครับ มันเพิ่มขึ้นต่างหาก นักคณิตศาสตร์ นักเศรษฐศาสตร์ เริ่มคำนวณ พบว่าถ้าประเทศทั้งหมดที่ถือดอลลาร์มาแลกเป็นทองคำพร้อมกันล่ะ อเมริกาจะล้มละลายในพริบตา ทองคำไม่พอแลกแน่นอน ประธานาธิบดีเดอโกลของฝรั่งเศสเป็นคนแรกที่ฉลาดพอจะเห็นเกม เขาบอกว่าพวกอเมริกันมันโกงนะเนี่ย เขาเลยสั่งให้แลกดอลลาร์เป็นทองคำ ทุกดอลลาร์ที่มีใช้เรือบรรทุก ใช่ครับ เรือบรรทุก มารับทองคำจากนิวยอร์กกลับไปฝรั่งเศส ประเทศอื่นเห็นแบบนี้ก็เริ่มตามบ้าง เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ ญี่ปุ่น ทยอยแลกกัน ทองคำของอเมริกาลดลงเร็วมาก ถึงจุดหนึ่ง ถ้าอเมริกายังปล่อยให้แลกไปเรื่อยๆ อีกไม่กี่ปี ทองคำจะหมด นิกสันรู้ว่าเกมใกล้จบแล้ว 15 สิงหาคม 1971 คืนวันอาทิตย์ นิกสันเรียกที่ปรึกษาเศรษฐกิจทุกคนไปประชุมลับที่แคมป์เดวิด พวกเขาคุยกันทั้งคืน แล้วตัดสินใจ ฉีกสัญญา เวลา2 ทุ่ม นิกสันออกรายการโทรทัศน์พิเศษ เขาพูดด้วยน้ำเสียงสงบ ราวกับว่าไม่มีอะไร เพื่อปกป้องเศรษฐกิจอเมริกา และสร้างงานให้คนอเมริกัน ผมสั่งให้ปิดหน้าต่างทองคำตั้งแต่วันนี้เราจะไม่แลกดอลลาร์เป็นทองคำอีกต่อไป นั่นแหละครับ ประโยคเดียว เปลี่ยนโลก ไม่มีการปรึกษาพันธมิตร ไม่มีการเตือนล่วงหน้า ก็แค่ประกาศ แล้วก็จบ รุ่งเช้าวันจันทร์ ตลาดหุ้นทั่วโลกตื่นตระหนก ตลาดหุ้นหลายประเทศปิดการซื้อขายฉุกเฉิน สกุลเงินทั่วโลกเริ่มกระอักกระอ่วน ผู้นำยุโรปโกรธมาก โทรหานิกสัน ด่าทอ เยอรมนีบอกว่านี่มันทรยศ อังกฤษบอกว่าพวกคุณทำลายระบบที่เราสร้างมา ฝรั่งเศสบอกว่าเราเตือนแล้วไงว่าพวกมันไม่ไว้ใจได้ แต่ นิกสันไม่สนใจ เพราะเขารู้ดีว่าพวกเขาทำอะไรไม่ได้ นี่คือคำถามที่สำคัญที่สุด ทำไมประเทศอื่นไม่รวมตัวกันตอบโต้อเมริกา เหตุผลที่ 1 เกมจบแล้ว อเมริกาบอกไม่แลก แล้วคุณจะบังคับยังไง จะยกกองทัพไปตีอเมริกาเหรอ เป็นไปไม่ได้ จะฟ้องศาลโลกเหรอ ไม่มีศาลไหนพิพากษาอเมริกาได้ เหตุผลที่ 2 ถือดอลลาร์อยู่เยอะแล้ว นึกดูนะครับ ธนาคารกลางยุโรป ญี่ปุ่น ถือดอลลาร์เป็นเงินสำรองหลักหมื่นล้าน ถ้าประกาศว่าดอลลาร์ไร้ค่า มันจะเกิดอะไรขึ้น เงินสำรองของตัวเองก็พังไปด้วย เหมือนคุณถือหุ้นบริษัทที่ใกล้ล้ม แล้วคุณออกมาประกาศว่าหุ้นนี้ไร้ค่า มันจะเกิดอะไรขึ้น ราคาหุ้นตกยิ่งกว่าเดิม คุณเสียเองไง เหตุผลที่ 3 พึ่งพาอเมริกาอยู่แล้ว ยุโรปต้องการตลาดส่งออกไปอเมริกา ต้องการกองทัพอเมริกาป้องกันรัสเซีย ญี่ปุ่นต้องการฐานทัพอเมริกาป้องกันจีน ต้องการตลาดอเมริกาซื้อรถและอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าโต้กลับแรงเกินไป อเมริกาอาจตอบโต้ทางการค้า ทางการทหาร นั่นคือสิ่งที่พวกเขากลัว เหตุผลที่ 4 ทางเลือกอื่นแย่กว่า ถ้าไม่ยอมรับ ระบบการเงินโลกจะพังทันที การค้าระหว่างประเทศจะหยุดชะงัก เศรษฐกิจทุกประเทศจะตกต่ำ ดังนั้น แทนที่จะปล่อยให้โลกพัง ก็ต้องหาทางออกใหม่ คราวนี้คำถามต่อมา ทำไมฝรั่งเศส เยอรมนี ญี่ปุ่นไม่พิมพ์เงินตัวเองแล้วบอกว่าเราก็ไม่ผูกกับอะไรแล้ว คำตอบคือ พวกเขาไม่มีดอลลาร์ ฟังดูงงไหมครับ มาอธิบาย สมมุติว่าวันนี้ไทยประกาศ ตั้งแต่นี้บาทไทยไม่ผูกกับอะไร เราจะพิมพ์บาทเท่าไหร่ก็ได้ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ค่าเงินบาทจะร่วงทันที เพราะไม่มีใครต้องการบาท แต่ทั้งโลกต้องการดอลลาร์ นี่คือความต่างครับ อเมริกามี exorbitant privilege นี่คือคำที่ฝรั่งเศสใช้ เรียกสิทธิพิเศษที่ไม่ยุติธรรม อเมริกาสามารถพิมพ์ดอลลาร์ และทั้งโลกยอมรับ อเมริกากู้หนี้ด้วยเงินที่ตัวเองพิมพ์ และไม่มีใครว่าอะไร แต่ถ้าประเทศอื่นทำแบบนี้ ค่าเงินจะร่วง นักลงทุนหนี เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ทำไมถึงแบบนี้ เพราะ 1. ทุกประเทศต้องการดอลลาร์เพื่อซื้อน้ำมัน 2. ทุกประเทศเก็บดอลลาร์เป็นเงินสำรอง 3. การค้าระหว่างประเทศส่วนใหญ่ใช้ดอลลาร์ 4. อเมริกามีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด ควบคุม IMF และ World Bank นี่คือความจริงที่โหดร้าย ระบบการเงินโลกไม่ได้ยุติธรรม มันสะท้อนดุลอำนาจ มีประเทศหลายประเทศพยายามหนีจากระบบดอลลาร์ แต่จบไม่สวย ลิเบีย มูอัมมาร์ กาดาฟี ปี 2009 กาดาฟีพยายามสร้าง gold dinar ให้ประเทศแอฟริกาใช้แทนดอลลาร์ เขาบอกว่า ขายน้ำมันเป็นทอง ไม่เอาดอลลาร์ 2 ปีต่อมา ปี 2011 ลิเบียโดนโค่นล้ม กาดาฟีถูกสังหาร อิรัก ซาดามฮูเซน ปี 2000 ซาดามฮูเซนประกาศว่า ขายน้ำมันเป็นยูโร ไม่เอาดอลลาร์ 3 ปีต่อมา ปี 2003 อิรักโดนบุกครอบครอง ผมไม่ได้บอกว่าทั้งสองเหตุการณ์เกิดจากเรื่องนี้อย่างเดียวนะครับ แต่บังเอิญมากไหม
ปัจจุบันมี 2 ประเทศใหญ่ที่กำลังพยายามท้าทายดอลลาร์ จีน พยายามผลักดันให้ใช้หยวนในการค้า สร้างระบบชำระเงินข้ามชาติ CIPS รัสเซีย หลังโดนคว่ำบาตรพยายามใช้รูเบิลและทองคำซื้อขายน้ำมัน แต่พวกเขาทำอย่างระมัดระวังมาก ไม่ได้ออกมาประกาศดัง ๆ ว่าเราจะล้มดอลลาร์ แต่ค่อยๆ ลดการใช้ทีละนิด เพราะพวกเขารู้ว่าท้าทายตรงๆ ทับอันตราย และที่สำคัญ พวกเขายังต้องการดอลลาร์อยู่ดี เพราะทั้งโลกยังใช้ดอลลาร์ หลังจาก Nixon Shock โลกเปลี่ยนไปแบบถาวร ปี 1973 ระบบ Bretton Woods ล่มสลายอย่างเป็นทางการ สกุลเงินทั่วโลกเริ่มลอยตัวตามกลไกตลาด ราคาทองคำพุ่งขึ้นจาก 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์ เป็นหลายร้อยดอลลาร์ ปัจจุบันเกิน 2,000 ดอลลาร์ เงินเฟ้อในยุค 19070 พุ่งสูงมาก หลายประเทศเผชิญ stagflation คือเงินเฟ้อสูงแต่เศรษฐกิจไม่โต แต่มีผลดีด้วย อัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัวทำให้ประเทศต่างๆ มีเสรีภาพในการกำหนดนโยบายการเงินมากขึ้น ธนาคารกลางสามารถปรับอัตราดอกเบี้ย พิมพ์เงิน ตามสภาพเศรษฐกิจของประเทศตัวเอง ไม่ต้องติดกับข้อจำกัดของทองคำ แต่ที่สำคัญที่สุด ดอลลาร์ก็ยังเป็นเจ้าโลกอยู่ดี ไม่ว่าจะไม่มีทองคำค้ำประกัน ดอลลาร์ก็ยังเป็นสกุลเงินที่ทั้งโลกต้องการ นี่คือพลังของอเมริกา Nixon Shock สอนเราว่าอะไร บทเรียนที่ 1 อำนาจคือทุกอย่าง ระบบการเงินโลกไม่ได้ขึ้นอยู่กับความยุติธรรม มันขึ้นอยู่กับว่าใครมีพลังมากกว่า อเมริกาทำแบบนี้ได้ เพราะมีอำนาจ ประเทศอื่นทำไม่ได้ เพราะไม่มีอำนาจ บทเรียนที่ 2 ความเชื่อสำคัญกว่าทอง หลังจาก Nixon Shock ดอลลาร์ไม่มีทองคำค้ำประกันแล้ว แต่คนยังเชื่อในดอลลาร์ เพราะพวกเขาเชื่อในอำนาจของอเมริกา เชื่อในเศรษฐกิจของอเมริกา เชื่อในกองทัพของอเมริกา ความเชื่อสร้างมูลค่าได้ บทเรียนที่ 3 ระบบต้องปรับตัว ระบบ Bretton Woods ดีในยุคหนึ่ง แต่เมื่อโลกเปลี่ยน เศรษฐกิจขยายตัว ระบบเก่าก็ไม่เหมาะสมแล้ว การผูกเงินกับทองคำอาจไม่ใช่คำตอบในโลกสมัยใหม่ บทเรียนที่ 4 ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ตอนนี้จีนกำลังท้าทายอำนาจของอเมริกา คำถามคือ สักวันหนึ่งหยวนจะแทนที่ดอลลาร์ได้ไหม หรือว่าจะมีซีจิ้นผิงช็อกเกิดขึ้นในอนาคตไหม ไม่มีใครรู้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอน ประวัติศาสตร์การเงินโลกเขียนโดยผู้ที่มีอำนาจ ไม่ใช่ผู้ที่มีสิทธิ์ วันที่ 15 สิงหาคม 1971 นิกสันไม่ได้แค่ประกาศนโยบาย เขาเปลี่ยนกฎเกมของโลกทั้งใบ และที่น่าสนใจคือ เขาทำสำเร็จ ไม่มีใครหยุดเขาได้ วันนั้น นิกสันพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า สัญญาสามารถฉีกได้ กฎเกมสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าคุณแข็งแกร่งพอ
บางคนเรียกว่า Nixon Shock บางคนเรียกว่า Nixon's Betrayal บางคนเรียกว่า The Day America Broke Its Promise แต่ผมชอบเรียกว่า วันที่โลกเรียนรู้ว่าอำนาจสำคัญกว่าสัญญา ปัจจุบัน ดอลลาร์คิดเป็น 58%ของเงินสำรองโลก ยูโรคิดเป็น 20%หยวนคิดเป็นแค่ 2.7%กว่า 50 ปีผ่านไป หลังจาก Nixon Shock ดอลลาร์ก็ยังเป็นราชา ถึงแม้จะไม่มีทองคำค้ำประกันแล้วก็ตาม นี่คือพลังของอเมริกา นี่คือ The American Empire คราวหลังที่คุณจับธนบัตรดอลลาร์ ลองนึกถึงเรื่องราวนี้ แผ่นกระดาษนี้ ไม่มีอะไรค้ำประกัน ไม่มีทองคำ ไม่มีเงิน ไม่มีทรัพย์สิน มันมีค่า เพียงเพราะทุกคนเชื่อว่ามันมีค่า ความเชื่อ สร้างมูลค่า อำนาจ สร้างความเชื่อ และในวันที่อำนาจหมด ความเชื่อก็จะหมด แล้วเงินในกระเป๋าคุณจะเป็นแค่กระดาษ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของ Nixon Shock แล้ว เรื่องราวของวันที่อเมริกาฉีกสัญญากับโลก และโลกก็ไม่มีทางเลือก นอกจากยอมรับ ขอบคุณที่รับฟังครับอ้อมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ หลังจาก Nixon Shock ราคาน้ำมันโลกพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ปีคศ 1973 ถึง 1974 เกิด Oil Crisis น้ำมันแพงขึ้น 4 เท่า ปีคศ 1979 เกิดอีกรอบ น้ำมันแพงขึ้นอีก 2 เท่า ทำไมล่ะ เพราะประเทศผู้ผลิตน้ำมันตะวันออกกลางโกรธอเมริกา พวกเขาขายน้ำมันเป็นดอลลาร์ แต่พอนิกสันฉีกสัญญา ดอลลาร์ก็ไม่มีค่าเท่าเดิม เหมือนคุณขายของได้เงิน แต่เงินนั้นลดค่าลงครึ่งหนึ่ง คุณจะรู้สึกยังไง โกรธสิครับ เลยขึ้นราคาน้ำมันเพื่อชดเชยค่าเงินที่ลดลง และนั่นทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อทั่วโลก ในทศวรรษ 1970 ผู้คนต่อแถวซื้อน้ำมัน ราคาสินค้าพุ่ง เงินเดือนไม่พอใช้ ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน Nixon Shock ไม่ได้แค่เปลี่ยนระบบการเงิน มันเปลี่ยนชีวิตคนทั่วโลก คนที่ไม่เคยได้ยินชื่อนิกสันก็โดนกระทบ ราคาข้าวแพง ราคาน้ำมันแพง ค่าครองชีพสูงขึ้น นี่คือผลกระทบจริง ๆ ของนโยบายระดับโลก มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในห้องประชุม มันเกิดขึ้นที่โต๊ะอาหารของทุกคน
ถ้าการวิเคราะห์นี้ทำให้คุณได้คำตอบ อย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณที่กำลังตัดสินใจอยู่ และถ้าคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์เชิงลึกทั้งทองคำ หุ้น หรือเศรษฐกิจโลกในสัปดาห์หน้า กด subscribe ช่อง VisionX Podcast พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ